สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนายน มาดูกันนะ หัวข้อนี้จะเป็นอำนาจจิตหรือพลังลึกลับในตัวคุณกำลังจะบอกอะไรคุณในช่วง 2 เดือนนี้นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปกันเลยนะคะ คนเราเนี่ยมีอำนาจจิตหรือมีพลังลึกลับในตัวทุกคนนะคะ เกิดมาหลายภพหลายชาติทำทั้งความดีและความชั่ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอำนาจจิตหรือพลังลึกลับมันจะมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีที่มันกำลังจะแสดงตัวออกมาเนาะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะว่าอำนาจจิตหรือพลังลึกลับในตัวคุณจะบอกสถานการณ์อะไรนะคะ มาขอพลังงานของคุณกันเลยเนาะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ โอ้โห ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ดีซะด้วยเจริญก้าวหน้านะคะ หลุดพ้น หมดทุกข์หมดโศกโอ้ยมาติดๆเลยนะคะ เด่นนะคะ แล้วก็ดีถูกใจสุดยอดมาก 5 ใบแรกนะคะ อำนาจจิตหรือพลังลึกลับของชาวพฤษภนะคะกำลังจะบอกว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะก่อนหน้านี้แม่หมอมองว่าชาวพฤษภน่าจะเจออะไรมาเยอะหรือว่าเจอบททดสอบชีวิตก็ได้หรือจะเรียกว่าวิบากกรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หลังจากนี้ไปชีวิตของคุณจะก้าวขึ้นตามลำดับเนาะ ชีวิตที่เจอก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าความรักใดๆก็แล้วแต่นะ มันจะคลี่คลายมันจะดีขึ้นบางคนคลี่คลายแล้วก็ได้นะที่เข้ามาฟังเนี่ยนะหรือบางคนยังไม่คลี่คลายแต่บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์จะคลี่คลายนะคะมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นเดี๋ยวคุณจะโตไปตามลำดับยังไม่ต้องเร่งรีบนะคะมันอาจจะช้าสักนิดนึงแต่แม่หมอบอกเลยว่า มันจะดีขึ้นแน่นอน นะคะมันจะดีขึ้นแน่นอน สิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ มันเหมือนการหลุดพ้นนะการหลุดพ้นวิบากกรรมการหลุดพ้นจากเงื้อมือมัจจุราชการหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะจะเรียกอย่างคือมันคือวิบากกรรมหรือสิ่งที่เราเคยทำมานั่นแหละเนาะไพ่หลุดพ้นและติดกับไพ่หมดทุกข์หมดโศกด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะแม่หมออยากจะบอกว่าเวลาเราหมดทุกข์หมดโศกได้เนี่ยแม่หมออยากให้ไปทำบุญต้อนรับความโชคดีให้กับตัวคุณเองนะคะต้อนรับสิ่งดีๆที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเอง ไปทำกรรมฐานก็ได้นะคะที่วัดอัมพวันก็ได้สิงห์บุรีเนาะหลวงพ่อจรัญน่ะนะคะไป1โกนนะคะเพื่อเปิดดวงเปิดชะตาเปิดความโชคดีและความเจริญรุ่งเรืองไพ่นี้เป็นไพ่สีทองคือไพ่แห่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะให้มีความโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณแบบนี้เป็นต้นมันเหมือนกับการต้อนรับอะทำบุญเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตแบบนี้เป็นต้นแล้วคุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมด สิ่งที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นความเศร้าหมองต่างๆนานามันจะหลุดพ้นไปแบบนี้เป็นต้นนะคะลองไปปฏิบัติดูนะไปวันโกนไปรอบหนึ่งโกนก็ได้ถ้าใครมีเวลานะไปได้เลยหรือ ถ้าไม่มีเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันหรือจะทำบุญอย่างอื่นก็ได้เป็นเจ้าภาพโรงทานก็ได้ใส่บาตรทุกวันสวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิทุกวันปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นความดีทำทุกอย่างเลยนะทำบ่อยๆแบบนี้เป็นต้นนะคะมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณมันจะเริ่มเปิด chapter ใหม่แล้วอะเข้าใจไหมหรือเปิดช่วงเวลาดีๆใหม่แล้วแบบนี้เป็นต้น คุณจะมีความโดดเด่นนะคะ โดดเด่น มากกว่าคนอื่นต่อให้ตัวคุณเองจะเขาเรียกอะไรนะมันมีในเรื่องของความแตกต่างด้วยนะคะแต่แตกต่างแล้ว มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าคนอื่นอะแตกต่างแล้วมันโดดเด่นแบบนี้เป็นต้นนะคะจะเจออะไรที่ถูกใจจะเจออะไรที่ดีแล้วหลังจากนี้ไปอ่ะไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดนะมันจะ มีแต่คำว่าเยี่ยมอ่ะมันจะเป็นประมาณนั้นอ่ะเข้าใจไหม คือสำเร็จเยี่ยมยอดดีมากเนี่ยมันจะมีแต่คำแบบนี้นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนาะ มาดูกันต่อนะคะไพ่จะบอกอะไร พลังสถิตนะคะทางที่ดีโอ้ธาตุดินเสียหายแล้วก็ฟื้นฟูนะคะ เป็นแล้วก็ดวงอาทิตย์เป็นไพ่ที่ออกมาในทำนองเดียวกันหมดเลย เนาะแม่หมอจะบอกว่าคำว่าฟื้นฟูนะก่อนหน้านี้ถ้าใครเจ็บป่วยจะหายป่วยก่อนหน้านี้นะถ้าใครแบบมีปัญหาทางด้านธุรกิจทางด้านการงานทางด้านการเงินหรือความรักชีวิตทั้งหมดน่ะ มันจะเริ่มฟื้นตัวนะอย่างที่บอกนั่นแหละมันถึงคราวหลุดพ้นนะคะก่อนหน้านี้ในเรื่องการงานอาจจะย่ำแย่นะทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวอยู่อย่างเงี้ยบางคนเป็นแบบนั้นอะชักเขย่อกันอยู่อย่างนั้นอะพอจะดีจะดีขึ้นมาอ้าวเกิดปัญหา อีกแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แต่หลังจากนี้ไปอย่างที่แม่หมอบอกเนาะ ชีวิตหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะฟื้นฟูทุกอย่างมันจะโอเคเข้าใจไหม คือคุณจะได้พบหนทางใหม่หนทางที่ดีนะหนทางที่ โรยด้วยกลีบกุหลาบแบบนี้ด้วยก็ได้นะมันเหมือนกับว่า ชีวิตของคุณมันจะราบรื่นมากขึ้นการทำอะไรเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นมีเกณฑ์ที่จะโด่งดังมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปด้วยนะคะใครที่ทำงานที่ เปิดตัวเองสู่สาธารณะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงนักร้องยูทูบเบอร์ คนทำ TikTok Facebook อะไรก็ตามแต่ที่เผยผลงานของคุณออกสู่สาธารณะแม่หมอจะบอกได้เลยนะว่าดวงคุณมีเกณฑ์เด่นดังโด่งดัง เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จไพ่ใบนี้เปรียบเสมือน The Sun นะคะ เปรียบเสมือน The Sun เพราะฉะนั้นคำว่า The Sun มันก็หมายถึงความสว่างไสวของชีวิต หรือว่าในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จต่างๆ มันจะเป็นแบบนี้ เนาะแต่สิ่งที่ต้องระวังนะมันมีสิ่งที่ต้องระวังด้วยนิดนึง มันก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายบางคนเป็นแบบนั้น ในเรื่องของร่างกาย แต่บางคนถ้าเกิดว่า มันไม่มีอะไรมากมันอาจจะเป็นแค่ว่าเราอ้วนแล้วผิวหนังมันแตกลายแบบนี้ก็ได้นะคะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะระมัดระวังก็คือในเรื่องของการเป็นแผลนั่นเองแผลถลอก รอยขีดข่วนหรือว่าอะไรอีกอะที่มันเป็นเกี่ยวกับ กล้ามเนื้อร่างกายที่มันไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่แบบนี้นะอันนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพนะที่แม่หมอเห็นนะคะ นอกจากนั้นก็ถือว่าดีมากๆแม่หมอมองว่านะในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณมีพลังจิตที่แข็งแกร่งด้วยนะคุณมีอะไรเกี่ยวกับพวกพลังจิต การสื่อหรือ เขาเรียกอะไรอะ พลังภายในอะที่มันแข็งแกร่งมากๆแบบนี้ด้วยมันเป็นพลังที่ดีนะไม่ใช่พลังไม่ดีนะคะเป็นอำนาจหรือเป็นพลังที่ดีๆที่กำลังจะส่องสว่างหรือกำลังจะให้ผลหรือกำลังจะเปล่งประกายออกมามันเป็นแบบนั้นมันเป็นพลังบุญนะคะมันเป็นพลังบุญพลังวาสนาที่คุณเคยประพฤติปฏิบัติหรือเคยทำมา จากอดีตชาติก็ดีจากปัจจุบันชาติก็ดีนะคะแม่หมอเห็นแบบนั้นนะ มาดูกันต่อนะคะ ลมเพลมพัด ขอพร ดีกว่าเดิมความสุขแล้วก็หิว <laughs> อ่ะมาดูกันนะคะใบแรกเลยนะ แม่หมอจะบอกเลยว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณดวงแข็งมากๆไม่มีใครทำอันตรายคุณได้เลยนะคะ สิ่งเขาเรียกอะไรนะสิ่งชั่วหรือว่า อะไรนะอกุศลกรรมต่างๆ หรือว่าในเรื่องของการทำของอ่ะเขาเรียกอะไรของขลังหรือว่าการทำของใส่คนอื่นแบบเนี้ย คุณจะแคล้วคลาดนะคะคุณจะแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนานาแม่หมอบอกเลยคุณมีพลังบุญที่เข้มแข็งมากๆในตอนนี้ที่จะปกป้องและคุ้มครองคุณให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากลมฟ้าลมฝน อันตรายจากคนอันตรายจากสัตว์นะคะหรืออันตรายจากคนทำของใส่คุณแบบนี้นะคุณรอดพ้นหมดเลยคุณมีพลังบุญปกป้องหรือคุ้มกันคุณอีกอย่างหนึ่งเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เป็นต้น ช่วงระยะเวลานี้นะคะแม่หมอจะบอกว่าชาวพฤษภเป็นจังหวะเวลาที่ดี เป็นจังหวะที่คุณขอพรแล้วประสบความสำเร็จ เป็นจังหวะที่คุณขอพรแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุณ นะคะเมตตาคุณเกื้อกูลคุณช่วยเหลือคุณให้คุณสมปรารถนาในพรที่คุณขอเนาะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภนะคะก่อนขอพรสร้างความดีก่อนหนึ่งอย่างอะไรก็ได้นะคะเพื่อให้มีกำลังบุญส่งเสริมและสนับสนุนให้พรนั้นสำเร็จได้ไวขึ้น เนาะ เช่นไปปล่อยปลาก็ได้พอปล่อยปลาเสร็จปุ๊บก็ไปขอพร จะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ใดหรือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้แล้วแต่เลยนะคะสิ่งที่คุณนับถือขอได้เลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังหรือสมความปรารถนาแต่ก่อนขอพรไปทำความดีก่อนเนาะสักหนึ่งอย่างนะคะทำอะไรก็ได้ เนาะจะเป็นสวดมนต์นั่งสมาธิสัก5นาที10นาทีก็ได้ นะคะแล้วค่อยขอพร สิ่งที่เห็นนะชีวิตคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมคุณจะมีอิสระนะ อิสระในตัวเองอิสระที่จะทำอะไร แบบที่ใจอยากทำอิสระทางความคิดมันจะเป็นแบบนี้นะชีวิตคุณเหมือนมีความสุขมากขึ้นมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะค่อนข้างที่จะร่าเริงสดใส นะมันจะเป็นอารมณ์นี้นะร่าเริงสดใส แล้วก็มีความสุขหรือบางคนคิดอยากจะทำบุญอยากจะให้ทานขึ้นมาก็ได้ เนาะเนี่ยเป็นไพ่แห่งการใส่บาตรนะคะเด็กใส่บาตรนะเป็นหรืออีกอย่างหนึ่งก็เป็นผลบุญจากการที่คุณเคยสร้างทานบารมีมานะคะส่งผลให้คุณเนี่ยได้รับความสุขได้รับความราบรื่นได้รับความสำเร็จทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นมันจะสะดวกสบายมากขึ้นมันไม่เหนื่อยยากมันไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองค่อนข้างลำบากนะอยากจะหาที่เกาะอยากจะหาที่ยึดเหนี่ยวก็ไม่มี มันเป็นสภาพที่แบบว่า มันไม่มีหลักยึดน่ะจะว่าเล่ร่อนบางคนถึงขั้นเล่ร่อนเลยนะไม่มีหลักยึดไม่มีที่พึ่งพิงบางคนเป็นได้ขนาดนั้น นะแต่บางคนแค่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มี ใครให้ยึดเหนี่ยวหรือให้เกาะให้แบบ ให้เป็นความมั่นคงในชีวิตได้มันเหมือนอย่างนั้นอะก่อนหน้านี้อาจจะแสวงหาความมั่นคง ชีวิตความเป็นอยู่จะไม่ค่อยดีนะแม่หมอว่ามันไม่ค่อยดีอะนะคะเพราะว่าสิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้มันอาจจะโดนเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมหลายๆอย่างนะตอนนี้มันเหมือนกับมันหมดทุกข์หมดโศกเนาะมันก็จะหายจากจุดนั้นไป นะคะด้วยบุญแหละที่ส่งผลบุญมาทันคุณก็สบายขึ้น มาดูกันต่อนะคะ โอ้ปล่อยของนะคะตนีถี่เหนียวถูกควบคุมนะคะแล้วก็มีพลังแล้วก็อะไรคู่ทรัพย์สุดยอดมากๆนะคะในเรื่องของทรัพย์ สำหรับบางคนบางท่านนะเจอคู่ดีด้วยเจอคู่เข้ามา support เข้ามาสนับสนุนคู่ที่รวยคู่ที่เข้ามาเป็นหลักพึ่งพิงให้กับคุณได้นะเรียกว่ามา support คุณให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นแหละไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชายเวลาบุญมันส่งผลเนี่ยอะไรมันก็จะได้ดีๆทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักการเงินการงานมันมาครบหมดอะ เนอะมันมาครบหมด ช่วงนี้นะแม่หมออยากจะบอกว่าถ้าคุณจะทำกิจการงานใดให้คุณแสดงพลังแสดงความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่หรือเรียกว่าแสดงศักยภาพแสดงสปิริตออกมาให้เต็มที่เลยนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะหรือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ทำมันให้เต็มที่นะคะทำมันให้เต็มที่หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แสดงฝีมืออะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณออกมาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้พลังจิตคุณเข้มแข็งมากเลยนะ เนี่ยไพ่นี้ก็เป็นพลังขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมอันนี้ก็พลังนี่ก็พลังนะคะ มันเหมือนกับว่าพลังจิตในด้านกุศลนะคะในด้านบุญบารมีเนี่ยแข็งแกร่งมากเลยตอนนี้ นะคะ มันทำให้คุณน่ะหลุดจากการถูกควบคุม บางคนถูกควบคุมแบบการงานแบบนี้นะจะทำกิจการงานใดก็โดนควบคุมโดนแบบ โดนบล็อกโดนปิดกั้นหรือโดนอะไรบางอย่างเนี่ยนะเกี่ยวกับการงานอ่ะ ทำอะไรไม่ได้โดนใส่ความก็ได้นะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยเราต่อสู้ต่อต้านอะไรเขาไม่ได้เลยแต่ณจุดนี้ไปมันไม่ใช่แล้วนะคะพลังจิตคุณแรงมากพลังด้านบุญด้านบารมีด้านความดีคุณเปล่งประกายหรือมันให้ผลน่ะ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะหลุดออกจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันปิดกั้นหลุดออกจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันบังคับกีดขวางควบคุมคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย นะคะคุณจะสู้เพื่อเงินสู้เพื่อความสำเร็จได้สำเร็จอ่ะ ส่วนใหญ่จะสู้เพื่อเงินนะแล้วเงินจะได้เยอะด้วยนะคะ จะสู้จะฟันฝ่าเพื่อรายได้เพื่อเงินเพื่อทรัพย์สินเพื่อผลประโยชน์แบบนี้เป็นต้นก่อนหน้านี้เหมือนมันถูกควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ได้นะ มีบางอย่างที่คุณต้องถูกควบคุมเกี่ยวกับการเงินหรือถูกควบคุมความประพฤติ เพื่อไม่ให้ชีวิตเป็นอิสระแต่หลังจากนี้ไปมันเหมือนกับจะหลุดนะมันจะหลุดนะคะ อ่ะมาดูต่อ ที่ไพ่ โชคดีนะคะมาดูซิว่าไพ่โชคดีจะบอกอะไรมา โอ้ใบที่33ใบที่42ใบที่27ใบที่77แล้วก็ใบที่21นะคะ ใบแรกออกจะขี้เกียจขี้เกียจหน่อยเนอะอยู่บ้านไม่ชอบทำอะไรเลยนะคะบางคนน้ำไม่อาบด้วยซ้ำนะคะใช้ชีวิตชิลขึ้นสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแนวนั้นนะมีเกณฑ์ได้เดินทางได้ไปเที่ยวบางคนได้ไปต่างประเทศ นะคะกับครอบครัวก็ได้นะหรือได้เดินทางไปเที่ยวนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ที่ฐานบุญฐานบารมีของคุณด้วยว่าคุณมีชีวิตแบบไหนใช้ชีวิตยังไง นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะอารมณ์ความใจร้อนนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเราใจร้อนหรือเราไปทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย เราจะโดนประจานได้นะเราจะโดนถ่ายรูปประจานได้นะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราควบคุมอารมณ์เราได้เราก็ควรที่จะควบคุมอารมณ์เรานิดนึง นะคะช่วงนี้อาจจะมีงานเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องทำงานดึกหามรุ่งหามค่ำสักหน่อยแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะขมักเขม้นตั้งใจทำงาน แต่สิ่งที่แม่หมออยากจะบอกอย่าไปทำอะไรที่มัน ไม่เปิดเผย นะการทำไม่เปิดเผยส่วนใหญ่เป็นเรื่องไม่ดีทั้งนั้นแหละหรือทำเรื่องไม่ดีเลยเนี่ยเอาง่ายๆนะ การคบชู้สู่ชายนะการ ไปเป็นมือที่สามหรือว่าไปมีความสัมพันธ์อะไรที่มันผิดประเวณีอะนะจะถูกจับได้ ความลับอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีจะถูกเปิดเผยนะคะ จะถูกเปิดเผยเลยส่องมาที่คุณเลยนะจะเป็นแบบนั้น นะคะ ก็ ระมัดระวังเรื่องชู้สาวด้วยนะถ้าใครทำความผิดด้านนี้เนี่ย นะถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวเราก็เลิกซะ นะคะแล้วก็ระวังที่เขาจะ ถ่ายรูปประจานเราหรือว่าอาฆาตเราหรือทำร้ายเราแบบนี้ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอันนี้กรณีคนที่ไปทำเนอะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำเรื่องแบบนี้ก็หายห่วงนะคะแม่หมอบอกเลยคนเราที่เข้ามาฟังอ่ะมันมีทั้งคนที่ทำความดีมากๆสะอาดบริสุทธิ์ล่ะคือทำแต่ความดีทั้งหมดเลยกับคนที่ทำดีบ้างไม่ดีมากแล้วก็คนที่ทำชั่วอย่างเดียวมันมีเยอะแยะนะที่เข้ามาฟังเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ใช้วิจารณญาณในการฟังนิดนึงเนาะถ้าใครไม่ได้มีเรื่องตรงนี้ก็ คุณรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะเพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะมันเป็นพลังบุญที่กำลังส่งผลหรือกำลังเกื้อหนุนชีวิตคุณนะคะเพราะถ้าก่อนหน้านี้เราไม่เคยสร้างความดีมาเลยมันไม่มีกำลังบุญตรงไหนมาส่งผลให้เราถูกไหมนะ มาดูกันต่อนะคะ ใบที่ 7 ใบที่ 32 ใบที่ 50 นะคะ ใบที่ 81 แล้วก็ใบที่ 80 อุ้ยมีเกณฑ์เดินทางจริงนะ เดินทางไปหลายที่ด้วยเวลาไปอ่ะนะคะ เดินทางไปต่างประเทศก็จะไปหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ บางคนไปกับครอบครัวไปกับแม่ไปกับ คนใกล้ชิดนะได้หมดนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วยนะชาวพฤษภนะคะบางคนไปทำศัลยกรรมนะให้สวยขึ้นให้ดูดีขึ้น นะคะบางคนศัลยกรรมรูปร่างบางคนศัลยกรรมหน้าตาก็ได้แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้แม่หมอมองว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าใครจะไปศัลยกรรมนะแม่หมอมองว่าไปทำแล้วมันสวยขึ้นอ่ะ มันสวยขึ้นมันหล่อขึ้นมันดูดีขึ้นเอาง่ายๆมันจะเป็นแบบนั้นแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาอาจจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะ renovate หรือว่าอะไรนะ rebranding เกี่ยวกับธุรกิจแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมดเลย ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของการกินเนาะอาจจะได้ไปกินที่นู่นที่นี่หรือว่าไปทานบุฟเฟ่หรือทานอะไรมากขึ้นก็ได้หรือมีความสุขเกี่ยวกับการกินน่ะenjoy eating อ่ะอยู่ที่บ้านก็กินได้เยอะแยะมากมายอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สร้างทานบารมีจริงด้วยบางคนเป็นคนที่ชอบใส่บาตรนะชอบให้ชอบบริจาคชอบทำบุญแบบเนี้ย เนาะจิตค่อนข้างที่จะเป็นกุศลนะชาวพฤษภนะคะในช่วงนี้ มาดูต่อ ใบที่38ใบที่47ใบที่22ใบที่39แล้วก็ใบที่88แม่หมอจะบอกว่าคนที่สร้างวาสนามาดีๆคุณมีเกณฑ์เจอคู่บุญด้วยนะ คู่บุญคู่บารมีแต่คู่บุญคู่บารมีเนี่ยไม่ได้จำกัดเพศนะ ไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องเป็นชายเท่านั้นเป็นหญิงเท่านั้นนะคะ จะเป็นเพศที่3ก็ได้คุณก็สามารถเจอคู่บุญคู่บารมีได้เช่นกัน คู่ที่คุยกันแล้วถูกคอคู่ที่คุยกันแล้วรู้เรื่องบางคนเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเชิงชู้สาวเสมอไปคำว่าคู่บุญคู่บารมีเนี่ยบางครั้งอ่ะเข้ามาแบบ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาเป็นเพื่อนอ่ะแต่เป็นเพื่อนที่แบบเคยสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันมาพอมา คบกันมันจะมีแต่ความราบรื่นมันจะเดินไปด้วยกันได้แบบมีความสุขอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แต่ของคุณมันก็มีไพ่คู่ทรัพย์ขึ้นมานะ คู่ที่เข้ามา support คู่ที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตร่ำรวยขึ้นอะสุขสบายขึ้น ดวงแข็งจริงๆนะใครไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ ใครไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะเป็นช่วงจังหวะที่บุญบารมีคุ้มครองจริงๆหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองคุณด้วย เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงก็ต้องระมัดระวังด้วยแต่ไพ่สลับกลับกันได้ตัวคุณเองนะก็เช่นเดียวกันอย่าทำเนาะอย่าทำเรื่องแบบนี้นะคะการพูดไม่จริงการพูดคำเท็จหรือการหลอกลวงคนอื่นเขาเนี่ยเพราะสิ่งที่ขึ้นมาแม่หมอเห็นนะการพูดเพื่อผลประโยชน์คือพูดไม่หมดอ่ะเพื่อต้องการผลประโยชน์จากคนอื่นแบบเนี้ยเพื่อให้ได้รับ ความศรัทธาเพื่อให้ได้รับความนิยมชมชอบนะคะอันเนี้ยถ้าเป็นไปได้ก็อย่าทำเลยเนาะ มีไพ่ อันนี้ขึ้นมาช่วงนี้เป็นในเรื่องของวาจาเสน่ห์ด้วยนะคะวาจาเสน่ห์พูดอะไรมีแต่คนฟังมีแต่คนชอบนะคะแล้วกิจการงานก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างมากๆนะคะแม่หมอจะบอกว่าคนที่ทำกิจการการค้าการขายก่อนที่จะเปิดร้านน่ะแม่หมออยากให้แบบถ้าใครอยู่ศาสนาพุทธเนาะ สวดมนต์ไหว้พระไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ค่อยไหว้ตี่จูเอี๊ยะ นะหรือจะไหว้เทพองค์ใดก็ตามนะให้ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนสวดมนต์ก่อนแล้วเปิดร้านจะเฮงมากๆเลยแล้วก็จะมีเสน่ห์วาจามากๆนะแล้วกิจการงานจะเริ่มขยับขยายและเติบโตมากขึ้นยิ่งใหญ่มากขึ้นมันจะเป็นแบบนั้น นะคะ มาดูต่อ5ใบสุดท้ายแล้วนะคะมาดูกันอำนาจจิตหรือพลังลึกลับในตัวชาวพฤษภจะบอกอะไรนะคะ โอ้ดีจังเลยนะคะ46 16 65โอ้โหใบที่10แล้วก็ใบที่36แต่ใบที่36อันนี้ต้องระวังอารมณ์นิดนึงนะบางครั้ง คนที่ ทำอะไรแล้วใจเร็วด่วนได้หรือว่า เขาเรียกอะไรนะระวังการติดต่างๆเนาะติดการพนัน ช่วงนี้เนี่ยถ้าติดอะไรนะบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องการพนันเสมอไปเนาะถ้าติดอะไรจะติดงอมแงมเลย นะ ถ้าติดอะไรจะติดงอมแงมเลยหรือว่า อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่แม่หมอเห็นแต่ถ้าติดในสิ่งที่ไม่ดี เช่นติดยา ติดการพนันนะคะแม่หมอมองว่าคุณจะเกิดปัญญานะจะเกิดปัญญาตรงไหนรู้ไหมคุณจะแยกแยะผิดชอบชั่วดีออก แม่หมอมองว่าสุดท้ายท้ายสุดคุณอาจจะมองเห็น ปัญหาที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณติดไอ้สิ่งนั้นๆแหละ มันมีผลกระทบกับชีวิตคุณทำให้คุณอาจจะเกิดเหตุบางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้คุณเกิดปัญญาน่ะคุณจะแยกแยะมันออกเลยว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ดีละทำต่อไปไม่ดีแล้วทำต่อไปแล้วชีวิตไม่ดีชีวิตแย่หรือจิตใจแย่สภาพจิตใจแย่อะไรเงี้ยคุณจะรู้หมด แล้วคุณก็จะหลุดออกจากอะไรที่อยู่แล้วทุกข์อ่ะทนแล้วทุกข์ทนแล้วเจ็บทนแล้วไม่มีความสุขคุณก็จะแยกแยะสิ่งนั้นออกทั้งหมดเลยนะแล้วก็หลุดออกจากสิ่งนั้น นะคะชีวิตมันจะก้าวขึ้นที่สูงบอกเลยนะคะทุกอย่างมันจะอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมจำไว้นะพฤษภทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไพ่ตาชั่งขึ้นมา คือไพ่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไพ่ที่ อยู่บนความยุติธรรม นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสร้างสิ่งที่ดีๆไว้นะ คุณกำลังจะก้าวขึ้นที่สูงก้าวสู่ความยุติธรรมก่อนหน้านี้ทำความดีมาก็ให้เตรียมรอรับไว้เลยนะคะ สิ่งดีๆทั้งหลายกำลังจะประดังประเดเข้ามาในชีวิตของคุณบางคนเป็นคนที่กตัญญูมากๆเลยอะนะถ้าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่กตัญญูนะต่อคนที่มีบุญคุณกับคุณต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะคะชีวิตคุณจะรุ่งมากๆมันเหมือนแบบเป็นช่วงขาขึ้นเหมือนกันเนาะนะคะ ชีวิตจะดีขึ้นจะรุ่งขึ้นจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าใครที่ยังไม่ฟื้นหรือชีวิตยังจมปลัก แก้ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานหรือนั่งสมาธิอย่างเดียวเท่านั้น แล้วคุณจะหลุดพ้นถ้าคุณได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานหรือนั่งสมาธิ คุณจะเกิดปัญญาแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้คุณถึงจะหลุดพ้นจาก จะเรียกว่าหล่มก็ได้นะหล่มหรือวิบากกรรมที่มันดูดคุณลงไปอ่ะแล้วชีวิตไม่ฟื้นเลยอ่ะชีวิตที่ยังยากลำบากอยู่อ่ะจำไว้เลยนะถ้าใครยังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แก้ด้วยเจริญวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้น ทำทุกวันทำเรื่อยๆทำบ่อยๆมีเวลาไปทำที่วัดไปทำที่สถานปฏิบัติธรรม นะคะกลับมาบ้านก็ต้องทำต่อนะแล้วดูเลยว่าเดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะเริ่มเบาขึ้นมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะโอเคประมาณนี้แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะทุกช่องทางนะสวัสดีค่ะ